สวัสดีครับ คลิปนี้ก็เรามาที่ร้านพี่ท็อปบาร์ซิ่งเพชรบุรีครับร้านจัดทรง10 ล้อชื่อดัง ย่านเมืองเพชร ร้านชื่อดังครับ เพราะมีเจ้าเดียวในเพชรบุรี ดังที่สุดในเมืองเพชรละเจ้านี้นะครับ เพราะว่ามีเจ้าเดียว เสียงท่อไอเสียงนี้แลบดีมากเลยนะ36 remap ครับ แลบโคตรดีอ่ะ อันนี้เสี่ยบอลขยับเองนะครับ เสี่ยบอลเนี่ยก็เจ้าของ เมกาหน้าวิกเตอร์นะครับ ถ้าใครเคยดูคลิปเจ้าผมเนี่ยจะจำได้ว่าคันไหนนะครับ นี่แหละเมกาหน้าวิกเตอร์ เสี่ยบอลครับ ต่อลูกนะอันนี้ เดี๋ยวจะไปถ่ายข้างนอก พอดียัง ไม่หน่อย อันนี้แม่ลูก ST
มาเลย ลงมาลงมา
เข้า เดี๋ยวต้องหักออกนะครับ เดี๋ยว คันนี้เนี่ยก็เป็นคันใหม่นะครับของทีมงานพลอยชนกนะ อันนี้เสี่ยบอลพลอยชนกส่งมาให้ที่ร้านพี่ท็อปนะครับ ส่งมาให้พี่ท็อปจัดส่งให้ เดี๋ยวเราจะมาชมของแต่งนะครับ มารีวิวของแต่งกันว่าคันนี้เนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ จากร้านพี่ท็อปบาซิ่งเพชรบุรี ซึ่งปกตินะครับ เราจะเจอแต่รถภาคกลางนะครับ แบบว่าร้าน ที่ว่าอู่จัดทรงดังๆทางภาคกลาง เราจะมาดูอู่ทางโซนเพชรบุรีบ้างครับ ว่างานเขาเนี่ยออกมาแบบเป็นแบบไหนนะงานสวยขนาดไหนนะครับ เรามาดูกัน เรามาดูตามหลังกันครับ ทรงเขาเนี่ยทรงใหญ่นะ ทรงใหญ่ดีมากเลยทรงสวยๆเลยข้างหลัง นี่นะครับเรามาชมกัน360พลัง remap นะครับ วิ่งดีไหมพ่อบัน ดีนะ รอบอะไรนะหรือว่า
เต็มเลย2,700
วัยรุ่น2007ไอ้ยะ นะครับเนี่ยฮะก็คันนี้ก็ remap แล้วนะครับ พี่บันว่าวิ่งดีมาก รถดินต้องเป็นอย่างนี้แหละครับนะฮะก็ อันนี้จะเป็นงานจัดส่งจากร้านพี่ท็อปบาซิ่งนะครับก็จะมี บังฝุ่นท่อแล้วก็ไฟนะครับ เรามาดูข้างหน้าก่อนนะครับ งานไฟนะครับ งานไฟอันนี้ก็ร้านพี่ท็อปบาซิ่งก็จัดให้เลย สำหรับคันนี้ ขาไฟนะครับแล้วก็ตัวไฟเนี่ย กระจกด้วยนะครับ กระจกอันนี้ก็จะเป็นกระจกหลักเต่าเรียงกันแน่นเลยนะครับ ไทยสไตล์ครับประมาณนี้แล้วก็ ตุ๊กตามิชลินแท้นะครับ ข้างหน้าตรง ล่างกระจกฝั่งซ้ายที่3ตัวนะครับแล้วก็กระจกฝั่งซ้ายนี่กระจกเขาก็จะแบบหนาพิเศษเลยนะ สไตล์เนี่ยครับ ไฟหลังคาครับ ไฟหลังคาอีก4ชั้นนะ จะมีสปอตไลท์3ชั้นแล้วก็ปาตาเน่ อีก1ชั้นนะครับ โอ้นี่เลย ฝั่งซ้ายฝั่งซ้ายนี่ บังฝุ่นออกสะใจมากนี่นะครับ แล้วก็อันนี้จะมาพร้อมกับเนี่ยโครงสแตนเลสข้างหลังเนี่ยเป็นโครงเหล็กนะครับแต่ว่าเนี่ยมันเป็นเลสไง ก็ มันจะช่วยดันทรงนะครับเวลารถวิ่งไวๆเนี่ยมันจะแบบไม่ให้มัน บิแบนเข้าไปเลยถ้าเกิดไม่มีมันจะเป็นท่านี้นะครับแต่ว่าอันนี้เนี่ยคือมันก็แบบมีเลสช่วยค้ำไว้นะครับ นี่ อันนี้ก็ บังฝุ่นตัวหลังล้อหน้านะครับหลังล้อหน้าอันนี้ ก็จะเป็นเหล็กฉากทำโครงนี้นะครับ แล้วก็ ตัวดันท้องช้างให้ทรงสวยๆนะครับ ก็ บังฝุ่นท้องช้างนะครับทรงท้องช้าง เนี่ยแล้วก็จะมีตรง นี้อีกไฟถอยนะครับ ก็จะเป็นขาไร้สี อย่างนี้ เป็นเลดไร้สีนะครับสปอตไลท์2ดวง ถอยเสียหม้อก๋วยเตี๋ยวครับ ท่อหม้อก๋วยเตี๋ยวอันนี้จะออกตรงข้างถังน้ำมัน1ใบนะครับเป็นท่อหม้อก๋วยเตี๋ยวลูกใหญ่นะ รถสวยทีมงานพลอยชนกครับ ชื่อนี้นี่รถสวยทั้งทีมงานรถหล่อทีมงานเลยนะครับ อันนี้ก็บังฝุ่นตัวหลังนะครับ อันหลังของตัวแม่นะครับหลังของเราหลังตัวแม่ นี่บันท้าย อันนี้ก็ ท่อออกสองฝั่งนะครับ ออกท้ายเนี่ย6ปากจะเป็นแฝดสามอย่างนี้นะ ซึ่งไอตัวแป๊บท่อเนี่ยก็จะเป็นงานท่อสแตนเลสทั้งเส้นเลยนะครับ พี่ท็อปก็จัดให้เลยนะ นี่ มาดูตัวลูกก่อนนะเดี๋ยววนไปฝั่งนู้น ตัวลูกนี่หลังวงเดือนนะครับ จะเป็นบังฝุ่น เต็มเลยแต่ว่าผ่ากลางนะครับ บังฝุ่นเต็มผ่ากลาง แล้วก็ ด้านท้ายนะครับ บังฝุ่นท้ายก็เต็มผ่ากลางเหมือนกันเต็มท้ายเลย เต็มท้ายแล้วก็ผ่ากลางนี่ นะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวโครงเลส ที่ว่ายึดนะครับ ยึดให้มันแนบแน่นกันไป อันนี้ก็เพื่อความสวยงามนะครับที่ต้องใช้เลสนี่คือเพราะความสวยงามด้วยแล้วก็ความคงทนนะ อันนี้ก็ลายดอกนี่ไม่รู้ว่าลายอะไรนี่ เรียกไม่ถูกเรียกชื่อไม่ถูกนะครับไฟท้ายนะครับ ไฟท้ายเนี่ยเขาก็ถึงแม้ว่ามันจะปิดไฟท้ายหลักแต่ว่ามันมีไฟท้ายพวกนี้เป็นไฟ ที่ใช้แทนอยู่นะครับ นี่ อันนี้ไซเรนนะไฟถอยด้วยเนี่ย นี่นะครับ ลูกสามคานครับลูกสามคาน แม่ลูก ST UST Taylor นะครับ อ่ะมาดูงานท่อไอเสียงานท่อไอเสียนะครับก็จะเป็นงานท่อสแตนเลส ทั้งเส้นเลย ก็นี่ฮะ ทีแรกเนี่ยตอนที่ว่าเขาติดตั้งท่อเนี่ยก็เขาต้องถอดไอตัวนี้ออกก่อนนะเพราะว่าไม่งั้นเนี่ยมันจะเกะกะไอตอนที่เรากำลังแบบ ยังไงอะ คือเลสอะมันเป็นงานแบบวัดตัดเชื่อมนะครับวัดมาตัดแล้วก็เชื่อมเนี่ยคือแบบมันต้องขึ้นทีละชิ้นทีละชิ้นไปทีละ step นะครับถ้าไม่ถอดไอตัวนี้เนี่ย มันก็น่าทำงานยากพอสมควรนะแต่ว่าอันนี้เนี่ยเขามีร่องรอยถอดพอน็อตใหม่ เนี่ยไหม เนี่ยเลสเดินเต็มเลยเลสประมาณ4นิ้วนะครับ ประมาณ4นิ้ว4นิ้วครึ่งประมาณเนี้ยคิดว่าน่าประมาณ4นิ้ว นะครับอันนี้ก็มา3ทางตรงนี้ไอ้อันล่างเนี่ยก็ไปฝั่งซ้ายท่อแฝด3ปลายฝั่งซ้ายเนี่ยครับ อันนี้ก็ฝั่งขวา เดี๋ยวเราฟังเสียงท่อกันนะครับว่าเสียงท่อเป็นแบบไหน นี่นะครับ รอยเชื่อมท่อเขาเนี่ยสวยนะ รอยเชื่อมเขาเนี่ยสวยใช้ได้เลยนะครับ แล้วก็หม้อก๋วยเตี๋ยวออกตรงใต้ทางลมนะครับ7ใบนะ7ใบ ออก7ใบเลยบางคันก็6ใบบางคัน7ใบแต่7ใบเนี่ยผมว่ากำลังดี มันหม้อไซส์ขนาดเนี้ย มันออกประมาณเนี้ยกำลังดีนะครับเพราะว่ามันดูแบบไม่ใหญ่เกินแล้วก็ไม่เล็กเกินเสียงเสือก็โอเคกำลังดีนะครับ แต่ว่าเหมือนว่าท่อไอเสียจะออก ปากนี้น่าเยอะสุด นะ อันนี้ก็ ราวกั้นข้างเลด อันนี้ก็มาใหม่นะเนี่ย คือคันนี้เนี่ยเขาซื้อต่อมานะครับแต่ว่าแผงข้างเนี่ยเหมือนว่าแผงข้างเขาทำใหม่ แผงข้างนี่น่าจะบิวมาใหม่แล้วพี่ท็อปว่าที่แรกมาเนี่ยคือแบบมาล้นๆเลยนะสไตล์รถคนแก่ เพราะว่าของแต่งเนี่ยยังไงคือไม่มีเลยนะครับแบบก็เข้าใจอยู่สไตล์รถคนแก่ <laughs> คือแบบว่ามันมาล้นๆนะครับ อันนี้ก็จะเป็น FXZ 360 ตัว 10 น็อตนะครับ นี่ถ้อยเสียนี่มันมา คอเลตตั้งแต่ตรงนี้เลยนะครับคอเลต อันนี้ก็จะเป็น36ตัว8น็อตนะครับ ก็จะเป็นหน้าตารางหน้าตัวนี้หน้าตัวแรก บนหลังคาเดี๋ยวเราจะพาดูบนหลังคากันนะครับ จะมีหวอฝั่งละ2ตัว แล้วก็แต่ด่วนนะครับ แต่ด่วนอีก ฝั่งละตัว หวอสองข้าง4ตัวนะครับ เสียงหวอคันนี้ก็โอ้โห โอเคนะเสียงลั่นดีนะครับแต่ด่วน4ปากสองข้าง เนี่ยครับ รถสวยพลอยชนกนะครับ คันนี้ก็ remap มาแล้ว คันนี้ก็ remap มาเรียบร้อยนะครับ วัยรุ่น2007เปิดรอบที่ 2,700 รอบนะครับ มาลงที่ข้อมูลคันนี้กันหน่อยข้อมูลคันนี้เนี่ยรถคันนี้ก็จะเป็นเครื่อง Isuzu 6UZ1 นะครับเป็นตัว360แรงม้าเกียร์ตัวนี้นี่ก็จะเป็นเกียร์ ZF นะครับ เดินหน้าก็9 speed 9 speed นี่ก็รวมเกียร์ C เกียร์คอยเลอร์นะครับ อัตราทดเกียร์ C นี่ก็ประมาณ9กว่านะครับ รหัส FXZ ก็จะเป็นรุ่นที่ขับเคลื่อน2เพลา2เพลาหลังนะครับ FXZ เนี่ย นี่นะฮะ กระบะมีเนียมเต็มลูกนะครับ มีเนียมเต็ม ทรงสวยๆเลยหล่อๆนี่นะฮะ โอเคเรามาฟังเสียงเครื่องกันหน่อยทุกคน เสียงท่อฟังเสียงท่อกันหน่อยนะครับ ว่าเสียงท่อนี่ลั่นดีปะ เดี๋ยวเบิ้ลไม่หนักครับเบิ้ลเบาพอ เกรงใจ อันนี้ก็ภายในห้องคนขับนะครับ อันนี้ก็ รถทำงานนะครับ เราฟังเสียงเราท้ายกันเป็นยังไง โอ้โห เสียงคือแบบดีมากเนี่ยครับ ตัว ของแต่งข้างหน้าเนี่ยคือมันแบบยังไงอะ มันไม่บังนะผมว่ามันกำลังอยู่ในระดับสายตาพอดีนะ เนี่ยคือแบบกำลังดีครับ แดดตอนบ่ายๆแดดตอนกลางวันเนี่ยมันบังได้แบบดีมากเลยนะเพราะว่าไอ้ตัวนี้เนี่ย ไอ้ตัวโคมไฟสองแถวตัวข้างบนเนี่ยคาดหน้าผากเนี่ย มันบังได้แบบกำลังดีนี่ เราจะพามาดูครับงานเดินสายไฟของร้านพี่ท็อปนะครับ อันนี้คืองานเดินสายไฟของพี่ท็อปแก นี่นะฮะ คือแกเก็บสายไฟได้แบบเรียบร้อยมากเลยนะ ทั้งแถวล่างและแถวบนเลยนะครับ นี่แหละฮะ ก็คลิปนี้เราก็จะมารีวิวนะครับรีวิวของตกแต่ง จากร้านพี่ท็อปบาร์ซิ่งกัน อย่างที่ชื่อคลิปบอกเนาะ กระไดสองขั้นโอเคเราก็จะฟังเสียงกันครับว่าเสียงเสริงนี่เป็นยังไง เอาไม่หนักแค่นี้พอ ไม่ต้องถึงกับตัดนะครับ เพราะว่าเรื่องตัดเนี่ย มันหลายคนเนี่ยอาจจะแบบชอบจริงนะครับคือเวลาตัดเนี่ยมันเล้าไงมันเล้าใจไงแต่ว่าพูดถึงแบบว่าการสึกหรอของเครื่องยนต์เนี่ย มันจะสึกหรอหนักไอตอนที่ว่ารอบตัดนี่แหละครับ โอเคทุกคนประมาณนี้นะฮะอยากได้ ของแต่งสวยๆนะครับ หรือว่าอยากจะทรงสวยๆแบบนี้นะก็ทางนี้เลยครับ ท๊อปบาร์ซิ่งเพชรบุรีทาง Facebook นะครับหรือเบอร์โทรตามหน้าโปรไฟล์เลย ตรงนี้ก็หนองโรงนะครับหนองโรงเพชรบุรีนะ ก็อู่อยู่แถวนี้นะครับอันนี้นี่มาจากนครปฐมเลยเนี่ยนครปฐมมาเพชรบุรีเลยโอ้โหแน่นอนจริง เสียบอลพลอยชนกจัดให้นะครับ โอเคเจอกันหน้าครับสวัสดีครับ เปิดวอร์ที่สั้นเลยนะ